นางสาวพัชมา วงศ์โชนาค่ะ ชื่อเล่นเป็น
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีไก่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  กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเรื่องเก่าที่เราเถียงตอนเข้านอนเราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อนแล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูไต่จับจีบขยุมมืองุ้มลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเพลินเรื่อยไปเรื่อยลัดลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วเลื่อนไปคลายเส้นเอ็นและที่เอวหยอกเงินสักนิดจนเคลิ้มไปคลายละเมอจับจีบขยุมมืองุ้มลงตรงท่าปูเดินเข้ารูแวะพักดูขี้หูเธอแล้วค่อยไปทางท้ายทอยเลยนะเออกระซิบ